ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วก็อยู่จุด ที่เขาดูผีเสื้อกันนะครับ ครับแต่แต่ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ บ้านกลางแคมป์แต่ว่าก็มีให้ดูนะครับ ถ้าใครอยู่แถบตะวันออกไม่อยากไปไกลก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็บินกันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดคนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ
เที่ยวสนุกดีเนาะ
จุดนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะ นี่ตรงนี้ก็พอมี ไม่ถ่าย
นั่งเฉยๆไว้เดี๋ยวมันก็จะบินมาก่อน นั่งเฉยๆ
ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารถเก๋งก็ขึ้นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามา มาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะฮะ ลงชื่ออะไรเรียบร้อยก็นี่แหละค่อยขึ้นไป มาเรามาดู ผีเสื้อกันบ้างนะครับโอ้มันจะสวยๆ แล้วหมายตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
ไหน
ทองอะไรนะ
ทองเชียงคล้า
ทองเชียงคล้าอืมชื่อ ไพเราะพอพิงเนี่ย สวยครับสวย
ถ้าใครเครียดๆหนีเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็หนีมานี่ขนาด
อืมแต่ตัวนี้ก็สวยนะครับดู มีติดตัวงามๆตัวสวยๆ
ถ่ายแล้วไปลงไอ้ไอ้นั่นให้ด้วยลง ติ๊กต็อก ก็ได้
อืม วันนี้เปลี่ยนแนวแบบมาดูผีเสื้อกันบ้างนะครับ เพราะว่า ลุ้นมาสองวันแล้วยังไม่เจอสัตว์ใหญ่เลย สัตว์ตัวน้อยไปดูก่อนแล้วกัน นี่ ชื่อพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละครับ เราไม่ใช่สายผีเสื้อซะด้วยสิ ไต่มาแล้วไต่มาแล้วตึ๊บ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  เอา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  เอา ใช้ดูเจ้าหนอนมะนาวครับ แป๊บเดี๋ยวไปซะแล้ว มาแล้วครับ ตัวนี้คือหนอนมะนาวนะ
ฮะ นี่อันนี้
นี่
อันนี้อันนี้มาแล้วนี่ ตัวดำๆอ่ะ หางติ่ง ปารีส เห็นไหมเห็นตัวดำๆไหม
มาดูเจ้าหนอนกันนะครับ ไงล่ะสวยอันตรายนะครับ เห็นที่สวยอย่างนี้แบบอย่างอันตรายเลยนะ คัน บางตัวนี้อย่างคันเลยครับ โอ้รถแม่งมาไวมาก โอ้ยครับนี่ น้อยตรงเตงตรงเตงอยู่นะ อืม อืม สวยงามครับผม อ้าวเจอแบบ นาเหี่ยวกิ้งก่านะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ มีอยู่สองตัวนะบินออกไปแล้วตัวหนึ่ง ถ่ายไม่ทัน น่าจะมีน่าจะมีรังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาอยู่เป็นคู่อะ โอกาสที่จะเป็นรังก็ก็ก็น่าจะมีเยอะ นั่งสบายเลยนะ ของมาอีกตัวดิ ไปไหนแล้ว เราวันนี้ยังยังไม่เจอนกนกเงือกเลยนะ ดูเหยี่ยวกิ้งก่าไปก่อนแล้วกันครับ โหอยู่ไกลมาก เดี๋ยวให้ดูนะอะไรเงี้ย แล้วเราไม่ซูม โอ้ลิบลีลิบลีเลย นู่นครับอยู่ไกลมาก แม่อีกตัวหนึ่งจริงมันมีสองตัวนะ มาจีบกันด้วยตะเกีย ตอนนี้ผมก็ ออกจากด่าน เรียกว่าด่านสุดท้ายแล้วกันอะด่านที่เขาชมผีเสื้อนะครับ คือถ้าเราจะขึ้นไปปดห้าหรือว่าจุดชมวิวเนี่ย เราต้องลงทะเบียนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะจอดรถไว้เราก็เดินลงมาแล้วก็ลงชื่อแค่นั้นนะครับเสร็จแล้วก็ขับรถเข้ามา ได้เลย วันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะแล้วก็รถขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปชมวิว ก็เยอะแล้วเจ้าที่บอกว่าผีเสื้อข้างบนก็เยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนอกจากว่าผีเสื้อแล้วเนี่ยตอนขับขึ้นไปเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เจอ สัตว์ป่าอะไรบ้างเออเห็นบอกว่ามีหมีมีอะไรออกมาด้วยนะเออเดี๋ยวลองไปลุ้นกัน ว่า จะเจอไหมแล้วก็อย่างหนึ่งไก่ฟ้าพญาลอเออ ผมมา แบบบางทีก็มาเจอแบบฝูงหลายๆตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าวันนี้เนี่ย มาจะเจอไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ผมขับเข้ามา ได้ประมาณห้ากิโลแล้ว ห้ากิโลเข้ามาเนี่ยถือว่าถนนนะครับปีนี้ ยังโอเคอยู่ผมผมยังไม่เจอจุดที่ว่าถนนแบบ ขาดเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจอแบบทางเรียบๆแบบนี้มาตั้งแต่ จุดด่านดูผีเสื้อมาจนถึงตรงนี้ประมาณห้า ห้ากิโลประมาณนี้ครับ ถนนโอเคเลยครับทางเรียบดี อ่า แต่เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเจอจุดไหนที่อ่ามันจะเป็นปัญหากับรถเล็กอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า อ่าไม่มีเนี่ยเพราะว่าผมเห็นมีมีรถเก๋งวิ่งสวนออกมาอ่ะเห็นไหม พอพูดถึงปุ๊บเนี่ยครับมีรถสวนออกมาอีกคันหนึ่งละ เดี๋ยวดูไปใกล้ๆก่อนว่า เป็นรถอะไร <laughs> รถเก๋งหรือว่ารถยกสูง คือเข้ามาได้นะครับเจ้าที่บอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรแปลว่าทางน่าจะดีแหละ เนี่ยเห็นไหม คันนี้ก็เข้ามาปกติ อ้าว เป็นมิวเซเว่นครับ โอ้เนี่ยตรงนี้มีจุดดูผีเสื้อด้วยมอไซค์ก็มาได้โอเค นี่ครับเข้ามาได้ประมาณสัก สิบกิโลได้ก็มีจุดนี้แหละที่ว่าเนี่ย ทางเป็นค่อนข้างที่จะแบบเละ แต่ไม่ใช่เละตุ้มเป๊ะนะ <laughs> แต่ก็คือมีน้ำขังแลเหมือนแลเหมือนโอเคและเหมือนอาจจะไปยากแต่จริงๆอ่ะ วิ่งข้ามไปแล้วตะกี้อ๋อ ถนนแน่นดีครับ ไม่มีจมไม่มีอะไรแน่นอน เนี่ยมีแค่จุดตะแกะ พอรถเก๋งก็ ผมเห็นหลายคันแล้วครับมากันแบบชิวๆมาได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงไหนมาไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาถึงเนี่ย อ่ารอแบบ ติดตามดูในเพจของ ปางสีดา อุทยานแห่งชาติปางสีดาเดี๋ยวเขาก็มีบอกนะครับหรือว่าโทรมาถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครแบบมาแล้วไม่อยากแบบ เสียเที่ยวอะไรแบบเนี้ย เนี่ยขี้ช้างนะครับแต่ว่านานแล้วแหละ น่าจะตั้งแต่ช่วงแรงๆแล้วนะช้างกับกระทิง โอ้ย ทำไมมันร้อนจัง อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นโพรงรังอะไร แต่ว่าตอนนี้เห็นเจ้า ตะกวดหรือตัวเหี้ยนะครับ มันเฝ้าอยู่หน้ารั้ว ถ้าเป็นรัง นกเงือกโพรงมันเปิดแล้วมันก็น่า คิดว่ามันน่าจะออกแล้วครับค่อยดูนะมันจะเข้าไปข้างในไหม นะครับมันหันหัวไปแล้วค่อยดูนะ มันเข้าไปแล้ว หมุดเข้าไปละ อ้าวเข้าไปเรียบร้อย หรือว่าเป็นรังเจ้าตัวนี้ เออ อาจจะใช่ก็ได้ สวัสดีตอนเช้าครับ ตีห้ายี่สิบสองนาที เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปที่จุดชมวิวนะครับ ไปลุ้นกันว่าเช้านี้จะมีทะเลหมอกไหม แล้วก็ระหว่างช่วงที่เราเดินทางเนี่ย เราได้เจออะไรบ้าง หนาวเลยแหละ อากาศเย็นมาก อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวในรถมันยัง ไม่ขึ้นอุณหภูมิให้เรานะ มีนอนกันอยู่แค่ นอนจุดใครจะผมนอนคนเดียวเลยแหละ อุณหภูมิยี่สิบหกองศาครับ อืม เย็น วันนี้ <laughs> แม้แต่ถุงนอนยังไม่ได้เอามาเนี่ย ไม่รู้เก็บโน่นนี่นั่นแบบ เก็บเพลินเก็บลืม ขึ้นไปจุดชมวิวกันนะจ๊ะ ไปเลย มาถึงแล้วจ้าจุดชมวิว มาลุ้นทะเลหมอกกันนะ ว่าจะมีไหม โอ้ มันเป็น เฮ้ย มีครับ มี เป็นไงเรา <laughs> มันเป็นแบบ ไอ้หมอกนี่หมอกฟุ้งด้วยนะ แล้วก็ ว้าว มีนะจ๊ะ แต่ว่า ตอนที่เราขับขึ้นมาไม่เจอสัตว์ป่า สักกระตัว เดี๋ยวขากลับแหละไปลุ้นกัน แต่ตอนนี้มาดูทะเลหมอกกันดีกว่า โอ้ ทะเลหมอกก็สวยนะ แต่ว่าไม่เคยได้แทบจะไม่เคยได้มีรูปตัวเองเลย ผมไม่รู้ใครจะถ่ายให้ <laughs> จิ๊บ โอเค ลงไปดูจอดรถก่อนนะครับ เช้านี้ที่ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติปางสีดา หมอกมีนะครับ นี่ แต่ว่ายังขึ้นไม่เยอะสักเท่าไหร่ยังฟุ้งอยู่นะครับ ด้านล่างอ่ะต้นไม้มันบัง ตรงนู้นก็เยอะ แต่ว่า ต้นไม้ตรงนี้มันบัง มันถ่ายไม่ได้ เนี่ยครับ โดนบังวิวไปแล้ว โอ้เห็นนิดหน่อย เนี่ยครับ มีขาวๆอยู่นิดนึง ต้นไม้มันบัง ชมจุดนี้นะเริ่ม ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวรอให้มัน สายก่อนเพราะตอนนี้เพิ่งจะตีห้าห้าสิบนาทีเอง แต่ฟ้าสว่างมาก เดี๋ยวมารอลุ้นกามช้างบินผ่านตรงนี้ ว่าจะมีไหม เนี่ย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยนะครับในในมุมมองของผมนะถ้าใครที่มาอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วขึ้นไปปดห้าหรือว่าจุดชมวิวเพราะว่าตรงเนี้ยสวยผมว่า <laughs> ผมว่าเป็นแบบ อุโมงค์ต้นไม้แล้วตรงนี้มันจะทึบเลยนะแบบ แดดไม่ค่อยส่องลงส่องลงมาถึงเท่าไหร่เพราะว่า ต้นไม้มันหนา ขับไปก็ลุ้นไปเรื่อยครับว่าจะเจอสัตว์ป่าอะไรบ้าง การที่ได้เจอสัตว์ป่าที่นี่ถือว่าโชคดีนะสัตว์ที่นี่เยอะนะครับไม่ใช่น้อยแต่ด้วยการที่เขา ไม่ได้คุ้นชินกับคนเหมือนอุทยาน ที่อื่นๆเพราะว่าที่เนี่ย คน ถ้าผมเทียบกับที่อื่นนะเพราะคนมาน้อยเนี่ยอย่างผมขึ้นมานอน มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนเอง ก็อยู่กันเต็นท์ใครเต็นท์มันแต่ผมเองผมผูกเปนอนนะนะ เออลืม <laughs> เราลืมถ่ายมาให้ดูว่าเราผูกเปนอน คนไม่เยอะครับ ขนาดเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะดังนั้นเนี่ยสัตว์ที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเห็นคนหรือว่าแบบรถอะไรพวกนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตื่นกลัว แต่บอกเลยว่าที่เนี่ยช้างกระทิง คือสัตว์ใหญ่น่ะ แม้แต่เสือก็มี แต่เราไม่มีโอกาสจะได้เห็นมันขนาดแบบนกเนี่ย ยังหายากเลยนะได้ยินแต่เสียงแต่ตอนนี้ที่เยอะๆเนี่ยเนี่ยไอตัวหนอนเนี่ย ห้อยแบบโอ้โหระลงระยางตรงเตง เต็มไปหมดเลยเนี่ยขับรถไปก็กวาดแต่หนอนไป <laughs> แล้วก็ลุ้นไก่ฟ้าพญารอปกตินะครับเรามา เราจะได้เห็นแบบ ถึงจะไม่ได้ถ่ายวิ่งแบบตัดหน้าก็ยังดีแต่รอบนี้ ทั้งตอนที่ขึ้นมาและตอนนี้เราลงเนี่ย ก็ยังไม่เจอไก่ฟ้าพญารอเลยแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือมันมีจุดหนึ่งว่าที่ขึ้นมาน่ะเฮ้ยมันมีลิงด้วยเว้ย คือทุกครั้งเรามามันมันไม่เคยเห็นไง แล้วมีแต่แบบลิงแบบตัวอ้วนๆแบบสมบูรณ์แบบขนเขาแบบสวยอะ แต่ขาลงก็ยังไม่เจอ ก็ลุ้นไปเรื่อยครับผมก็มองอยู่แหละซ้ายขวาหน้าว่าจะมีอะไรให้ถ่ายรูปบ้าง แต่ก็ยังไม่เจอ อะไรเลยแต่ว่าเมื่อกี้ เจอไอ้นั่นไง ไอ้เจ้าเหยี่ยวกิ้งก่าดำเป็นคู่เลย ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบอยู่แบบยอดไม้ไกลๆอาจจะไม่ได้แบบรายละเอียดมากสักเท่าไหร่เพราะมันอยู่ไกลมากเลย โอเค เดี๋ยวขับไปลุ้นไปครับว่าจะได้เจออะไรบ้าง